สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดู ดวงคนดีคนซื่อตรงนะครับ คนอื่นก็ตั้ง ฐานก่อนนะ ตั้งฐานดวงก่อนนะครับ ครับทำไมจึงบอกว่าดวงนี้เป็นดวงคนดีนะครับ ก็ดูที่ฐานสิบเก้า ฐานสิบเก้าพฤหัสนะครับ สิบเก้าเนี่ย ย้ำกับเลขห้า ห้าก็คือคุณธรรมศีลธรรม ความรู้การศึกษาสติปัญญาไหวพริบความฉลาดของคนเนี่ยนะ เลขสิบเก้าก็คือกำลังของพฤหัสอีกมันแน่นมันมาย้ำถึงความเป็นตัวตนที่สูงเข้าไปอีก บุคคลใดที่มีฐานอย่างนี้นะห้าฐานสิบเก้ากำลังของตัวเองเนี่ยจะเป็นคน จริงจังซื่อสัตย์มั่นคงไม่โกหกไม่ตอแหลยึดถือคุณธรรมศีลธรรมประจำใจของตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่ยอมทำอะไรที่มันผิด ต่อศีลธรรม จะไม่ยอมทำอะไรที่มันผิดต่อมโนสำนึกของตัวเองนะ แม้ว่าจะเกิดมาจนยังไงก็ต้องอดทนไม่ยอมทำให้ตัวเองไปในทางที่ผิดมันต่อผิดต่อศีลธรรม ต่อคุณธรรมประจำใจของตัวเองนะคนที่มีห้าฐานสิบเก้าเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไปเจอพวกที่แบบกินตามน้ำคนนี้ไปรู้ไปเห็นแล้ว ไม่เอาด้วยนะไม่เอาด้วยนะแบบนี้นะเว้นแต่ฐานมันจะไม่เป็นสิบเก้ามันจะเป็นฐานอื่นๆนะนั่นแหละนะมันจะไปตามน้ำอยู่นั่นนะ ถ้าเลือกคนไปทำงานเนี่ยให้ดูในตำแหน่งที่สำคัญสำคัญก็เลือกคนที่มีเนี่ยห้าฐานสิบเก้าได้เลยนะ จุดที่มันย้ำอย่างสุภะก็คือคุณงามความดีนี่คนนี้ก็ยึดถือในหลักของคุณงามความดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนาการสร้างบุญสร้างบารมีการช่วยเหลือผู้คนอย่างผู้คนมาหาถึงถึงที่ทำงานหรือที่ตัวเองทำงานอยู่นะพอรู้ว่าเขาไม่มีเงินค่ารถเนี่ย ให้ค่ารถกลับคนละพันคนละพันอีกคนนี้ เพราะอะไรก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคุณธรรมในใจนั่นแหละมันค้ำคอ มันสะสมในจิตใจ ดังนั้นคนที่มีห้าฐานสิบเก้าเนี่ยจะไม่ทำอะไรที่มันผิดต่อศีลธรรมต่อคุณธรรมมโนใจของตัวเองนะจะไม่ทำสิ่งที่ผิดต่อสำนึก ในตัวเองนะสำนึกดีของตัวเองจะไม่ทำผิดนะ นะครับใครมีฐานดวงแบบนี้ไว้ใจได้นะไว้ใจได้เนี่ยนะถ้าพูดถึงด้านนิสัยใจคอนะ แต่ทีนี้ในตัวนี้ ตัวห้าเนี่ย มันโยงมัชฌิมาตำแหน่งปัตตานิเรื่องคู่นี่เป็นยังไง คู่นี่คู่ดีไหม คู่เนี่ยก็ดีอยู่นะ คู่ก็เป็นคนดีอยู่เพียงแต่ว่าไอ้เจ้าตัวมัชฌิมานี่แหละมันดีไม่เต็มร้อยไง อ่ามันดูไม่เต็มร้อยเมื่อดูคู่กับตัวนี้ การ ชีวิตคู่ภรรยาเนี่ยคือการใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็นอังคาร มันกล้ามันลุยทีนี้ มันจะส่งผลเรื่องของการใช้ชีวิตคู่เนี่ยเนี่ยมันจะส่งผล ให้คู่ที่ว่า ดีเนี่ยดีในลักษณะของคู่มันหมายถึงว่าการเรียนการศึกษาสูง คนนี้จะได้คู่ที่มีการศึกษาสูงเป็นครูเป็นแพทย์เป็นอะไรพวกนี้นะ เนี่ยแต่คู่มีการศึกษาสูงเนี่ย มันดีตัวนั้น แต่นิสัยของคู่เนี่ยมันก็ต้องไปดูที่ดวงคู่อีกต่างหากนะแต่พอมาดูกับภรรยาการใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันจึงมีปัญหาเรื่องคู่ นะครับจะมีปัญหาเรื่องคู่ คู่จึงกลายเป็นคนดีไม่จริงดีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันจะมาลุ่มหลงไอ้ปุตตะคนอายุอ่อนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันจะเสียทีนี้แต่เจ้าของมือไม่เป็นนะเจ้าของมือไม่เป็นไม่ใจ ไปทางที่ผิด อะไรที่มันเป็นทางผิดทางเสื่อมเนี่ยเจ้าของมือเจ้าของดวงเนี่ยจะไม่เอาจะไม่ทำ คู่นะเป็นทำเนี่ยนั่นแหละพอเห็น พอเห็นคู่มีนิสัยไม่ดีอย่างขึ้นมาเนี่ย ไอ้พฤหัสตัวนี้เนี่ยคุณธรรมมันจะเจ็บมันจะเจ็บแล้วมันจำเจ็บแล้วมันรู้จักจำ เนี่ยมันจะไม่มีอีกคู่มันเลยกลายเป็นว่ามีคู่คนเดียว ถ้าเช็คในตามเลขเจ็ดตัวเก้าฐานก็มีทั้งเสาสูงเสาก็เสียอีก นะสองเด้งอีก ถ้าเห็นความทุกข์มันจะหาทางปลดปล่อยทุกข์ตามตัวนี้ตามสุภะเนี่ย มุ่งหาทางพระทางเจ้า ไปไปทางนั้นเลยทีนี้นะใครที่มีฐานแบบนี้นะฐานสิบเก้าห้าฐานสิบเก้าในพื้นดวงนะ ดังนั้นจึงเป็นกล้าพูดได้ว่าคนนี้ดวงแบบนี้เนี่ยเป็นคนที่ มีคุณธรรมศีลธรรมเป็นคนดีจริงเพราะรู้จักแกมานะ แกเป็นคนที่ยึดถือความถูกต้องเป็นหลัก คือไอ้ตำแหน่งตัวห้าฐานสิบเก้านี่ตอนถ้าตอนยังไม่มีลูกนี่ก็ดีนะจะดีนี่เป็นคนดีเลยละแต่พอมีลูกเข้ามามันเปลี่ยนไงเนี่ยตัวนี้มันย้ำตัวนี้ เลขสามเนี่ยปุตตะพอมีลูกแล้วเนี่ย ตัวอังคารเนี่ยมันจะเกิดอารมณ์กล้าขึ้นมาในเรื่องของชีวิตคู่มันจะเกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงเลยเพราะสามมันก็ย้ำอยู่ตำแหน่งนี้สามฐานสิบสามเนี่ย เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตเลยนะ สรุปนะครับใครมีห้าฐานสิบเก้าแล้วถ้ามันไม่ชนเสียเยอะมากๆนี่ไว้ใจได้เลยนะ สมมติอ่าสมมติว่ามีห้าฐานสิบเก้าแล้วมันดันชนเสียสักสองตำแหน่งแล้วมันก็จะมีอาการหลงผิด คิดผิดตัดสินใจผิดไปอยู่ณช่วงเวลาหนึ่ง เดี๋ยวมันต้องไปเรียนรู้กับความผิดหวังความเจ็บปวดความล้มเหลวความผิดพลาดมาก่อนเนี่ยไอ้เจ้าห้าฐานสิบเก้าเนี่ยจึงจะกลับดึงเจ้าตัวกลับมายืนอยู่ในที่เดิมได้นะ อันนี้คือพูดถึงถ้ามันชนเสียนะแต่นี่ไม่ชนเสีย จึงสามารถรักษาความดีงามของตัวเองได้ ตั้งแต่เกิดจนตายก็ว่าได้ ครับก็เอาประมาณนี้นะครับสำหรับดวงนี้นะ จึงให้ชื่อว่าดวงซื่อสัตย์มีความยุติธรรม
Okay. Yeah.